เก็บบรรยากาศเที่ยวน้ำตกเอราวัล
เด็ก 30 นี่170 270อ๋อ มันรวมค่ารถไปแล้ว300โอเค อะไร เล่นน้ำก่อน
ไปครับไปครับ Come on, come on, baby.
ทำไมน้องซินเดินเหมือนจิโก้เลยวะ <laughs> เด็กหัวบอก คนเหมือนเปรี้ยว
ไม่ใช่ เราเท่
เดี๋ยวดูใครป๊อตเดี๋ยวดูใครเหยียด
มาดิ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  ไม่พบ
อยากจะเห็นในตอนทั้งสีเลยเกิน <laughs> ยังไงกันต่อ
มาเต้ ไปเต้
เจ็ดก่อน
ไปทางไหนนะ
มันเจ็ดเลยไป
ไปเลยนำไปเลย น้องซิน <laughs> ระวังหล่นนะ
ถ้ากระโดดได้กระโดดลงเลย ไม่โดดได้หรอ ไม่โดดได้หรอโดดได้หรอ
ทำไม
หลังแดงนะ
ใจมันหวิวไงเนี่ย
แดงปะ
แดงแดงทำไมอ่ะ
หลังลงไงตอนแรกอ่ะ เจ็บหลังเลย แหยงเลยตอนนี้
หมดเวลา
โดดโดดที่ก่อนไปก่อนที่
อ่ะ พอดีเลยเมื่อกี้
เหยียบตรงนี้ ใส่รองเท้า เดี๋ยวป้าล้างให้ หิน เจ็บขาเยอะด้วย หินน่ะ
เขาบอกเลยเขาละ ตัวเขาไม่กล้าเลย
อยากกระโดดบ้าง มีหินไหม
ไม่มีอย่างอื่นถ่ายแล้วเหรอ
ยังไม่หมดรอติดตามคลิปต่อไป
พี่ไม่ลง มันเดินได้เหรอ เดินข้ามไม่ได้เหรอ นั่งชมวิวค่ะ